เป็นทอมที่อยากมีแฟนเป็นเลสคิงอะตอนนี้หลายๆคนงงแล้วนะว่าแล้วใครจะต้องตามใครกันแน่ ซึ่งอีฟเชื่อว่าถ้าจั่วหัวเป็นประโยคนี้มาเนี่ยหลายๆคนไม่ get แต่คิดดูดีๆนะคะเพื่อน บางทีความรักเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำจำกัดความว่าทอมหรือเลสเบี้ยนเลย มันอยู่ที่เคมีเนาะแล้วก็ความเข้าใจที่สำคัญเลยก็คือความรู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกันเพื่อนคิดเหมือนกันไหมล่ะ จะเลสคิงเลสควีนจะทอมหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าความรู้สึกมันคลิกกันแล้วมันชอบกันแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นอีฟคือไม่รออะไรแล้ว คือเดินหน้าอย่างเดียว สรุปเลยนะเพื่อนอีฟว่านะ ถ้าชอบถ้าคลิก ถ้ารู้สึกว่าคนนี้ใช่อ่ะโหลุยเลย อย่ามัวไปรอคำจำกัดความความสัมพันธ์ว่าเอ้ยเราจะต้องเรียกว่าอะไรดี เพราะว่าความรักอ่ะมันไม่มีผิดมีถูกอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนคนไหนคิดเหมือนกันนะ ลองมาคอมเมนต์กันหน่อย หรือว่ามีความสัมพันธ์แบบไหนที่อยากจะมาแชร์กันอีกเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวอีฟมาอ่านเหมือนเดิมค่ะ